ใหญ่มาก
น้อยๆ <laughs> พี่รินอยากได้ผู้หญิงผู้ชายคะ
อยากได้ผู้ชายค่ะ
อยากได้ผู้ชายเหรอเห็นน้องธันวาแล้วอยากได้อยู่เหรอคะ
ใช่
<laughs> ธันวาสนมากเลยนะผู้ชายอ่ะ
โอ๊ยธันวาก็น่ารัก
รอเกลลี่กับพี่ใหม่คุณแม่ลงไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแม่เกดอยู่กับพี่รินนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลย วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดตัวคุณแม่มือใหม่นั่นก็คือ
พี่ลิน
นี่พี่รินนะคะ ตอนนี้พี่รินกำลังเป็นคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช
คุณแม่วัยใสเลยนี่
่
เดี๋ยววันข้างหน้าเดี๋ยวเราไปซาวดูน้องกันนะคะ ว่าน้องพี่รินเนี่ยเป็นเพศอะไรพี่รินอยากได้ผู้หญิงผู้ชายคะ
อยากได้ผู้ชายค่ะใช่
อยากได้ผู้ชายเหรอเห็นน้องธันวาแล้วอยากได้อยู่เหรอคะ <laughs> ธันวาสนมากเลยนะผู้ชายอ่ะ
โอ๊ยธันวาก็น่าร
เหรอัเพราะเกิดว่าวัย2
ก
ขวบนี่คือแบบสุดยอดเลยนะคะพี่รินในวันนี้แม่เกดพาพี่รินมาว่ายน้ำออกกำลังกายของคนท้องได้นะคะ คุณแม่ที่ท้องอยู่สามารถเล่นน้ำได้นะคะ ทุกคนทำให้เราสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ วันนี้พี่รินจะลงเล่นไหมคะ
ลงเล่นมาแล้วค่ะ อากาศร้อนมากไม่ไหว
ลองเล่นมาแล้วใช่ตอนนี้ก็คือมานั่งพักก่อนนะคะ
ใช่
นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะคะ
ใหญ่มาก้
น อยๆ <laughs> ตอนนี้เราไม่รู้ว่ากี่สัปดาห์กี่เดือนใช่ไหมพี่ริน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปอัลตราซาวด์กันในวันพฤหัสที่จะถึงก็คือวันที่เท่าไหร่นะ
ตอนนี้วันที่6เดี๋ยวนะ
6
ต้น
เดี๋ยวลองดูนะคะ
โทรศัพท์ที่ไหนอ่ะ
วันนี้วันที่6วันที่6วันอาทิตย์7วันจันทร์8วันอังคาร9พุธ10วันพฤหัสนะคะ
วันที่ 10นะคะ
วันที่ 10เดี๋ยวเราจะไปกันช่วงตอนเย็นดีกว่าเพราะตอนเย็นคนไม่เยอะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายว่ายน้ำกันก่อนนะคะสำหรับคุณแม่นะคะ ทุกคน นี่ ลินพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค นี่นะคะ คนที่ว่ายน้ำเป็นเพื่อนคุณแม่นะคะ นี่เกลลี่กับพี่ใหม่คุณแม่ลงไปแล้วค่ะ
คุณแม่ท้องอ่อน
<laughs> คุณแม่ร้อนคุณแม่ร้อน ท้องอ่อนๆอยู่นะคะ นี่แต่แม่เกดก็อยากท้องเหมือนกันนะ <laughs>
พี่แบงค์ เดี๋ยวพี่แบงค์ สองคนแล้ว
ฮะ 2 คนละไม่ใช่แบบเราชอบไง
สามคนแล้วสามคนแล้ว
เราชอบเวลาแบบเด็กแรกเกิดอย่างเงี้ยโคตรชอบเลยโคตรหลงเลยเนาะ
เกลลี่ขอดิ อย่าง
อยากติดแก้มใช่ไหมโอเคคุณแม่ว่ายน้ำเลยค่ะเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกัน ป่ะตอนนี้นะคะแม่เกดก็ลงมาด้วยนะคะ ตอนนี้
เราจะไปสาฮึกกันนะคะ
สระลึกกันใช่ไหม
ไปค่ะคุณแม่ คุณแม่คนที่สองไปค่ะ
พี่ใหม่จะเป็นคุณแม่ตอนไหนคะ <laughs> โอ้หาแฟนให้ได้ก่อน
ไม่มีแฟนค่ะพี่มีผู้บ่าวค่ะ
หาแฟนก่อน <laughs> ผู้บ่าวไหนคะ
ใหม่ก็มีอยู่หรอ
พี่ใหม่ก็มีอยู่ใช่ไหม นี่นะคะ พาพี่ลินออกกำลังกายก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายคลิปเราก็จะแบบนั่งๆนอนๆกินๆนะคะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย วันนี้ก็พาพี่ลินมาออกกำลังกายนะ ถ้าใครอยากอวยพรให้พี่ลินนะคะ ตั้งท้องคลอดน้อยแข็งแรงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ลินเป็นคุณแม่วัยทีนนะคะวัยใสเลยนะคะ นี่นะคะมีสไลเดอร์ด้วยนะคะ แต่ว่าพี่ลินเล่นไม่ได้นะคะเกลลี่กับพี่ใหม่เล่นได้เนาะนี่
ลื่นด้วยนะลื่นด้วย แม่พี่ใหม่เป็นอย่างนี้ตอนที่พี่ใหม่ขึ้นมา
ยืม10 ตังค์แน่
เป็นไงคะคุณแม่สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
น้ำเข้าคอเข้าจมูกมาเลย
<laughs> สนุกมาก นี่นะคะพี่ลินตอนนี้เล่นน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
นี่นะคะอุ้ยเกลลี่ผอมนะคะทุกคน
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลองเดินทางกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้เนาะ
นั่งรถพี่ป๊อปปี้รีวิว
ไป